ไปทำบุญทำบุญเด้อพี่น้องป้องไป อ้าหอดวัดหอดวาแล้วพี่น้องเอ้ยนางลงผู้สาวนะ โอ้ยนางนางนางลง นี่มานั่งนี่ เออโอ้ยนางสิแหละหอดแล้วหอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเรียนกัน
ต้น
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดจะโขสุคน เปิดผ้าออกมาวันนี้เตรียม เตรียมคันเตรียมต้นกาลพฤกษ์เด้อพี่น้องเลย อ่าสิลงไปทางวัดว่าอารามเนาะวันนี้เป็นเมื่อบุญห่อเข่าสละบุญห่อเข่าสะ อ่าเดือนสิบเพลงจังใดกะฝาก อ่าเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจไปทำบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเลย ก็คือเมื่อนี้ได้เป็นสะพานบุญให้ทางลุงซักอยู่ประเทศแคนาดาเด้อ อ่ามีปัจจัยถวายเงินอ่าเข้า อ่าวัดศรีบัวบานเป็นเงิน อ่าไทยกะห้าร้อยบาทเป็นเงินกีบลาวกะ สามแสนสี่สิบพันกีบพี่น้องเลย อ่าอยู่ในนี่นะ มีอยู่สามแสนสี่สิบพันกีบเนาะแล้วก็ รวมทางรวมทางอนาของแม่น้องมินตาน้ำหนึ่งแสนกีบเป็นสี่แสนสี่สิบพันกีบ อ่าไปเอาบุญน้ำกันเด้อผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็อนุโมทนาบุญไปน้ำกันพี่น้องเลย มื้อนี้มีหลายคู่หลายคนลูกหลานมาแต่ฝั่งไทยก็หลายหลาย โดยเฉพาะกะ
ข้าวต้มคุณลุงไม่เอาอีกกี่พอ
อ่า น้องสาว
ข้าวต้มได้ ข้าวต้มพัดได้เอาได้ไหม
มีมาพี่มี มาพี่มาพี่ เอฟ ซี ว่าอันผู้ใดแน่มาแต่กรุงเทพกรุงไทยคนวะ สบายดี สบายดี เอฟ ซี เนี่ยอันนี้นะน้องสาวลูกนะเบา อ่ามาแต่พุ่นละเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยหากระฮอดเมื่อวานนี่เนาะหมีเนาะ ยังน้องชายอีกน้องชายเพื่อนนี่ล่ะเบาจันน้องชายล่ะ แล้วก็มีหลานสาวอีกคนนึงอันลูกป้าใหญ่ ลูกป้าใหญ่กับมามือมือซื้อนั่น มามือซื้อนั่นพี่น้องเลยมื่อนี้ไปทำบุญน้ำการม่วนมื่อนี้หลายคู่หลายคน จังใดก็สิพาไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศอยู่ทางวัดว่าอารามเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอ่าติดตามให้แน่พี่น้องเลยไปไปน้ำกัน อ้าโทษเตรียมตัวไปวัดไปวัดบัดนี้โอ้โตคุ้มนี่ลายดีเด้พี่น้องเลยคุ้มนี่นะ
เด็กไทยมาเลยบ่
ว้าโตคนกรุงเทพกรุงไทยก็ลายซ้ำผู้หนึ่งสองสาม
คนมาแต่ไทยสามคนหู ชาวดอนบ่าวดอนชาวมี
ปกติดำดำสองคนอันนี้นะ
ปกติดำ
ปกติดำสองคนนี่นะ
เดี๋ยวมีเพิ่นก็หาอันให้สัมภาษณ์ดีกว่า
นี่นี่นี่ผู้นี้แห่ง ผู้นี้ดำ ดอทคอม ผู้นี้แต่เก่า เออเธอ
คนดำจนออกโดนขาวดิ
โดนขาว อ่ะฮะ
ขาวคนนะ
เออ
พูดอะพูดอะ
จนว่าปานใส่รองติ อ่า
ไปลงไป
ไปย่างปะ เอาแล้วบ่อันน่ะอันน่ะแนวหยาดน้ำใส่น่ะไหม
เอาเลย
อืม
ของมี่เอา
ฮะไปแม่ไปเอาลูก
เอาเงินให้ก่อนขอเงิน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 
เป็นน้าสู มีเงินเด้อดอก วิ่ว่าติบให้เขา
เออ
เงิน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 
เขาย่องนะ มาเด้อมาเด้อย่ องอะไรก็จกออกกันนั่นเลย
เตรียมเลยติ
เอาไม่ได้เอาเนาะไปปูนั่งแล้วเบิดได้สาดเลยคน
ไม่ตายบ่ แจ้งบ่ นิดกูแห้งง่าย
เฮ้ยไอโฟนขึ้นหน่อยหน่อย
เอาเพชรมาแห้งหน่อยเลยห่วง
เนาะขึ้นหน่อย
สิบห้า
สองบาทบาทสามบาทกับบาทสบาท
นิดกูแห้งไหม
ไปย่างไป
นิดบ้านกูคือเก่า
ยัง ไปมาพี่บ่
อะไรก็อาจารย์ อะไรก็มื่น
สองหมื่นเก้า เครื่องเปล่า
ไปทางพี่บ่
ไปทั้งที่แล้ว
อ่าเครื่องอันถ้ารวมซิมรวมอย่างประมาณสองหมื่นกว่า อันนี้ซื้อหัวซับอย่างรวมรวมกันประมาณสองหมื่น
รู้สึกว่าแพงเข้ากับงามเนาะ น้องมี
มาเออหัว
กล้องหน้ากล้องหลัง
สายซ้ายก็ต่างหากอีก
กล้องหลังก็มีกล้องหน้าก็มีถอยหน้าถอยหลังอยู่อ่ะ
รวมซื้อ รวมซื้อสายซ้ายอย่างประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ไปทำบุญทำบุญเด้อพี่น้องป้องไป
อะไรตกคุมนะฮะ ไม่ได้ถอยละ
ไปทำบุญ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีวัด
ป้าลุงสูงต่ำดำขาว พวกที่ตมซะ
มีสลาม
วันนี้มีหมู่หลายวันนี้นะ
ได้หมู่
คงไม่ได้ไป
พี่น้องมาจาก
ได้หมู่หลาย
เขาก็นอน
กรุงเทพ
ลูกหลานน้องนุ่งมาแต่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละ
ถ่ายแต่เขาแท้
หายได้ไหมบินทางไง อย่างมาที่ไหนก็จับที่สู
เอาผู้สาวเนาะ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นผู้สาวมาจากกรุงเทพ
ต่างกันอยู่ได้ผิวพรรณเนาะคนอยู่บ้านกับคน
เดี๋ยวนี้
โยต่างเลยเนาะ
อยู่
ของกินก็แพงอยู่นั่นแต่
เป็นดอนค่ะ
ขาว
ดิบรถเด้อดิบรถเด้อ
รักค่ะ
ปกติ
รถรถ
เขาก็อยู่แถวรามคำแหงเด้ ซอยห้าสิบห้าซอยห้าสิบห้ามีแต่พวก
คันไหนเล็กจัง
เวลา ร่างลาย จ้าสวัสดีจ้า
ไปไปเอาบุญน้ำกัน แล้วไป let's go
เบอร์ดังเลย
ลาลาทันหนึ่งดิ
สวัสดีนะสวัสดีเออเจ็บเพ
ดีไปดี
เห็นว่าเอาอัน สาไพ่ไหนรถนะ
นี่ไง
จะย่านเนี่ยย่านสาวไทยเลย นั่งอยู่ลุ่มไหน อ่าเชื้อศาสตร์อมรมานอนอยู่ค่ะ
กินแล้วก็นอนอิ่มแล้วก็ขึ้นเนาะ
อ๋อเคยจะใช้อยู่ใช้อยู่ตลาดนี่บ่เนาะ บ่ได้ บ่ได้ ถึงได้สุด งานไว้แล้วมั้ง เป็นใส่เป็นวางโต๊ะไว้เลย
นางเทิงเพิ่นฝนตกมาพอได้นั่น ว่าฝนได้ให้แก่มาเสียแบบ
กูน่ะไปนั่งอยู่ตู้กูจ้ะ คนกำลังลงมาเนาะยังบ่หลาย อยู่เพิ่งศาลาเพิ่นเต็มเบิดเลยได้
อ่าหอดวัดหอดวาแล้วพี่น้องเอ้ยนางลงผู้สาวนะ อุ้ยนางนางนางลง มีมานั่งนี่
นั่นเดียว
เอออุ้ยนางสิแหละหอดแล้วหอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เม ย
มาเรียนกัน เรียนกันเรียนกัน
ได้แล้ว
เข้ามาบัดนี้
เนาะ เอาละ
บ่แดดแต่ฮ้อนเนาะ
มาอีกไหม
อันนี้มาแต่ไทยหนึ่งสอง สามอุ้ย <laughs> เด้ผู้นี้ก็มาแต่ไทย มาแต่ไทยสวัสดีครับ
สบายดี
มาแต่โคราชบ่แม่นเด้นี่เนาะผู้นี้มาแต่โคราช
โคราชของเขาโคราช
อันนี้มาแต่กรุงเทพ
โอเค
อันนี้ก็กรุงเทพ
โคราช โคราชยันลานยาโม
หลานสาวได้ผู้นี้นะลูกป้าใหญ่เด้อ อันนี้ลูกนาบ่าว
ดีทางเพื่อนแล้วไหม
อันนี้อันผู้นี้ก็ลูกนาบ่าว
คือไปนั่งบ่
บ่จัน
กูคือว่านั่ง
ไปไปหาทางนั้นก็ได้
ไปใช้
หาสัตว์
เออ
แล้วเด็กดุ้งมาชิมาเลยสิ หน่อยชิมาใช้บ้านหน่อยมันนะ อีกเตอร์นั่นแหละ
มา
สาวสาวอินนะบ่ได้มาบ่รุ่นนี้นะ
เอาขึ้นบ่ต้นเอาขึ้นแล้วบ่
เอาลูก
บ่พาเอาขึ้นก็ได้ก็ได้ เพิ่นถวายต้นนะเฮาใส่บาตรได้เลยเนาะ
อืม
เอาขึ้นแล้วก็ได้ จักหน่อยก่อน
ใส่บาตรจังไปนะ
บัดใส่บาตรเฮาย่อบัดเฮาย่อนั่นก่อนเด้บัดเฮาย่อขันพระบาทกับย่อนี่พร้อมเด้
อืม
อันนี้ก็ไปให้เพิ่นก่อนแล้วก็ได้ บ่ได้แอปได้กองสดได้นี่นะ กองสดเด้อพี่น้องเอ้ยนั่งใกล้ผู้สาวก็เลยงามน้ำกันเบิดเนาะ
หายผู้บ้านหรือว่าน่ะ
โทรศัพท์ไปรถยังไหม
ผู้ว่าเด้
ว่ากันงาม
อืม
อัน มาเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องป้องไป ถวายต้นกระพึกให้ลุงซักพร้อม อ่าเงินหาร้อยบาทเนาะถวายเขาวัดศรีบัวบาน อ่าลุงซักอยู่ประเทศแคนาดาเด้อมาเอาบุญน้ำกันเด้อเนาะสาธุบุญไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ประหลัดใหญ่
ก็
<laughs> ท่านประหลัดใหญ่ก็มาได้อพี่น้อง
ครับ
<laughs> จังใด
รวมตาตายสาม
ท่านประหลัดถึงบ่ได้สิเข้าพิธี
รออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ลูกบ้านชาวบ้านเขายังบ่ทันมาเบิดเพราะว่าเขานอนนะ
เพิ่นใส่เสื้ออันน่ะ ผู้ใดเอามาให้
อบต
กำนันบ่แม่นบ่
โอ้มาแต่ฝั่งไทยเพิ่นได้นี่ได้
ผู้ใดเอามาฝาก
แม่
เออ
อันน้องเพิ่นบวชอยู่สารคาม
เออ
ตอนเฮ็ดห้อย
จนลงพี่น้องเอ้ยป่าดาเพิ่นสิไปอัน งานแต่งงานลูกสาวโอ้
สาวปลัด
<laughs>
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
เออวันนี้มีสาวมาลีมานั่งน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
ติดเสือภาพงามๆว่าคนตัดหา
มีสาวมาลีมานั่งน้ำแล้ว
สัญญาณอ่อน เน็ตอ่อนพี่น้องเลยด้านนี้แหละมีเสา
เพื่อสิได้อาณาใส่บาทนะซ้ำสิทายรูป <laughs> ได้กล้องงามเนาะ
เสาเอ่อคือไทยกับ
ได้กล้องอาณาหลานสาว กล้องงามพากันถ่ายรูปมาว่าสั้น
ฝากอีกะค่ะสัญญาณ
รูปเรียนได้ป่ะมี่
สัญญาณบ่แห้ง
ส่งให้เราได้ได้ได้แล้วมั้ง
อากาศร้อนเปลี่ยนแปลงมีหมอกลงพี่น้องเลยแต่ว่า
โทรหาคือโบอันนั้นมาลีมื่อน่ะไปใส่มื่อน่ะ บ่ได้ใส่เออ
สบายผม
ครบทีมมื่อนี่พี่น้องเลย
ก่อน
อยู่หน้าพุติ
ตกในหนาในตา
โทรหาว่าสิมาให้อันมาแจกของนักเรียนช่วย เมื่ออันลุงซักมานะ
<laughs>
มีหัวอยู่
<laughs>
เอ๊ะ
วิกัสสะตุตุมหาโพธิ สากาลังสัทธาวาจาสา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ย่อแล้วบ่ลูก
อะระหะโต
ย่อเลยเด้
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง อาหังยาจามิ อินทายะ ตถา นิพพาติขัง นิพพาโภสนัง นิพพาสุขังภวัตตุโน ผู้ขาทั้งหลาย โยพันเขาเป็นเนื้อหัว ขอใส่บาตรแด่พระสงฆ์เจ้าเพื่อให้เป็นทานเพื่อส่งไปถึงดวงวิญญาณ ทานผู้มีพระคุณทั้งหลายหมายมีอุปชาอาจารย์เป็นต้น และบิดามารดาพร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวนา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทุกตัวนา ญาติผู้ขาทั้งหลายทุกตัวนา ที่ได้มรณภาพไปแล้วนั้น ร้อนมาเป็นทุกขาเวทนา ซึ่งผลกรรม ยังบ่พ้นบ่พู ขออัญเชิญเทพบุตรเทพดาผู้มีฤทธิ์จงไปบอกให้เขามารับเอา ของกินของทานทั้งหลายเหล่านี้ หากเขามารับแล้วปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้ดังใจปรารถนา ขอพระคุณจงจำ
เอาบุญน้ำกันเด้อ
ขอพระธรรมจงแจ้ง เทวดาทุกแห่งแจ้งด่วนอิสา นิพพานาปัจจโยโหตุ นิพพานัง อานามังสุขัง สุขีสุขีแก่ข้าเถิดสาธุสาธุ สาธุบาลีพุทโธ อนุโมทามิสาธุพุทธัจจาธัมมัจจาสังฆัจจาสาธรรมเทศนาติยาจามาตุติยปีพุทธัจจาธัมมัจจาสังฆัจจาสาธรรมเทศนาติยาจามาตาติยปีพุทธัจจาธัมมัจจาสังฆัจจาสาธรรมเทศนาติยาจา
ปรุงได้เด้อติ แหลงนักเลยเด้ อย่าปรุงได้เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้อง
มา
นักบุญแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ใส่บาตรเลยได้บาตรนี้
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้สามบาทใส่สามบาท
นะโมตัสสะ
โอ้ตั้ง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมม สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ
ให้สารวัตรเพิ่นใส่ผู้ชายใส่ก่อนเนาะ
ทธัสสะ พุทธัง
เออเฮาเพิ่นใส่นั่นก่อนเฮาจังใส่
อายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสร
ใจเย็นๆ ถ้าอยู่ไผก็เฮ็ดแบบนี้นะ
ณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒ
ใส่จับบาท
นังเต
บาทสุดท้ายก็ใส่
สิวิตัง
บาทสวรรค์ใส่เงิน
ยาวนิพพานังสรณัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเต พาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก
ใส่บาตรแล้วไปใส่อย่าพูดพี่น้อง
เอหิปัสสิโก
อ้าต้องบ่แดดทางฮ้อนเนาะแล้วหลุดได้ไล่ไปแล้ว จังน้อยก็จังไปไปก็ยืนอยู่ เออบ่พาไปก็ยา ถ้าเป็นลูกหลาเพิ่นเป็นหยัง เพิ่นเพื่อเขาเจ้าสิใส่แล้วผู้ไปก็ยืนสับลาบอยู่ได้อค่ะ
ไม่เลยนะ
เอ้อ
มามานั่งมานั่งคุยกันดินก่อนเฮา
นั่งใกล้ผู้สาวผิวขาว ผู้สาวนี่ใจร้อนปานวัยรุ่นผู้สาวนี่ ไปยืนนะพวก
กับผู้สาวแต่แล้วตอน ก็จะว่าอะไร
จังนั้นผู้ว่าจังว่าได้ไหนวะใจร้อนปานวัยรุ่นวะ
ผู้สาวว่าไง แก้อะไรมี
ใจร้อนปานวัยรุ่น บ่ถือไปดอกเกิบในไว้นี่ล่ะ เฮาใส่เฮาก็บ่ได้ใส่เกิบ
ไว้แล้วเอาไปใส่บาทเอาก็บ่ได้ใส่
อยู่วัดศรีบัวบานเด้อพี่น้องเอ้ยวัดศรีบัวบานบ้านโคกป่าวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้กำลังพากัน ใส่บาตร ใส่บาตร เอาต้นขึ้นไปโฮมน้ำเพลินก่อน ใจ แดงหานะ ไปตั้งเพิ่น เข่าแถวแล้วแม่ขับสีขาวไว้ เข่าแถวบ่ อ่าจ้ะ พากันเลียนแถวซื้อสลอยอยู่งามมะลิอันนี้ผู้ ผู้สามแถวสี่แถวสรุปแล้วเข่าไม่ได้นั่นนะคะวันแล้วนะ จะคนจัดแถวได้ <laughs> ที่จริงผู้แถวนี่โค้งไปทางพุ่นที่จริง ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าผู้นมโอ้ทำบุญร่วมกันเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้กะ อนุโมทนาบุญไปนำกันเด้อเนาะอยู่วัดศรีบัวบานบ้านโคกประวายเด้อเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อ กำลังคึกคืน กำลังคึกคืนผู้สาวก็ตื่นเต้นตุบตับตุบตับ เป็นไง ตื่นเต้น
ฮอน
<laughs> จังว่า พากันขาสั่นโอ้สินสั่นนะลี
มันยังได้ฉันหิวข้าวได้นะ
หิวข่าวอ่ะ
อยากเข้าอยากเข้า
ลักเกะจะเป็นยังไง
ก็มันก็บาปตัว
กินแต่มีกินแต่แต่ของง่ายว่านี่คือนี่กูก็ไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินสักวันนี้
คนหลายเนาะเพื่อสิได้ใส่นะขาสั้นก็มี
กินขาสั่นเนาะ
เป็นได้ผู้สาวได้สะ สาวไม่ได้ขาสั้นว่าผู้สาว
เออมันต้องกินดอกไว้ขาย
มันมี
มันได้บอก
ถึงว่าจะมากิน
สุดนี่นะเพิ่นตั้งอะนะ บาทไว้บอนเดียวหนนะพี่น้องเลยกำลังก็เลยก้อนกัน ก็เลยก้อนกัน สบายดี สาวมาลีกับมาเด้อพี่น้อง โซนทางพูดน่ะย่างบ่ทันได้ลงมาบ่หรือลงเบิดแล้ว แล้วก็ สบายดีเด้อผู้สาว แล้วก็ผู้โซนทางนั้นก็ย่างเบิดผู้อยู่อันนั้นในโฮมในอันนั้น อยู่วัดศรีบัวบานเด้ออาบุญน้ำการพี่น้องเลยพี่น้องป้องไป ชาวบ้านโคกประวาย ภาพรวมอยู่ทางวัดศรีบัวบานเด้อ คน คนกันหลายๆก็เลยก้อนกันอยู่พี่น้องเลย
บ่ปกติปกติอันบาทเขามีปากแล้วก็บาทฉบับนี้ อันนี้มีแต่ปาก อยากได้แต่เงิน
เนาะ ไม่จบการสาการ
แล้ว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 ใส่บาตรแล้วพี่น้องเลย ยังเหลือแต่หยาดน้ำ
ปะทังปุญญาสัมปทาสัพเพเทวาอนุโมทันโต
แล้ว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 พี่น้องเลยบาท แล้วแล้ว เออเตอ เออ โจนว่าสิบโมง
ลงมา
คนหลายเนาะ จนว่าสิบโมงจังแล้ว กู้ขึ้นให้เพิ่นแล้วแม่สาดนะ มารีกู้ได้ไหม เออนี่นี่เอาขึ้นภาพไว้นี่ แล้วแล้วบาน ห้องจนห้องจอกจอกว่ามิ <laughs> หุ่นนิ่งดีกูก้าวแล้วนะ เอ้ย พายมาแต่เฮือนคุณบ่สาดนะเตย ไปบานนี่ แล้ว จึงได้ จึงได้ท่านประหลัด
โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยอากาศลาวอยู่ฝั่งลาวฮ้อนหลาย
ฮัลโหล
บอกคือเพิ่นมาแต่ต่างประเทศนี่
ก็จะสัตว์เนาะ เอ่ออยากประชาสัมพันธ์
ฮ้อนหลาย
เอ่อซ้ำจำตื้อว่าสัตว์เนาะถึงหัวหน้าครอบครัว
เอาลูกไปใส่อันเหงาไม้ให้แม่นะ
เอ่อแต่ละครอบแต่ละครัวเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อยังบ่ทันแล้วเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ
อากาศอยู่ฝั่งลาวฮ้อนหลาย
เป็นจังได้อันผู้อันผู้มาแต่ไทยได้อากาศ
เอ่อยังบ่ทันแล้วเทื่อว่าสัตว์เนาะเอ่อฉะนั้น
ฮ้อนก็อยู่พุ่นว่า
เอ่อหลังจากว่าลูกลาบ่าวขึ้นเมื่อแล้วว่าสัตว์เนาะ
อยากถ่ายรูป
เอ่อบ่อยากให้ลงให้ลืมเอ่ออยากให้ปฏิบัติ เอ่อตามที่ของประเพณีว่าสัตว์เนาะ
น้องเลย จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม
เอ่อเฮ็ดก่อสร้างลงมาว่าซั่นเนาะ เอ่อมีผ้าขาวผ้าปางเด้อพี่น้องเนาะ
อ่าตั้งแต่ต้นจนจบคลิปขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบ่สุขสุขคนเด้
เอ่อเพราะว่ามันก็สิมีเพศว่าซั่นเนาะ เอ่อผ้ากันตกแต่งลงมาเด้อพี่น้องเด้อ
อ ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน
เอ่อให้บ่
สบายดี
เอ่อ